เที่ยวครั้งแรกก็เจอของแปลก ลิปสติกแท่งเดียว เปลี่ยนชีวิตพี่แกไปเลย สาวน้อยหน้าใส มาทริปเที่ยวไทยครั้งแรก ยังไม่ทันได้ซึมซับบรรยากาศดีๆ ก็มีลุงสายหื่นโผล่มาทัก พร้อมประโยคพีคๆว่า น้องครับ ขอยืมลิปหน่อยได้ไหม พอดีมีธุระด่วน อ้าวลิปเนี่ยนะ น้องก็ยิ้มแห้งๆ แล้วตอบสุภาพแบบไม่อยากเหวี่ยงว่า อันนี้ของใช้ส่วนตัวค่ะ ไม่สะดวกให้ยืม แต่พี่ลุงไม่ยอมแพ้ บอกนี้เลย งั้นซื้อก็ได้ครับ พี่จ่ายเงิน สาวเห็นว่ายังตื้อไม่เลิก เลยจัดให้หนักๆ จะเอาใช่ไหม งั้นขอ10,000 บาทค่ะ เอาไหม คำพูดแม่งเหมือนจุดสตันใส่ลุง ลุงยืนค้างเหมือนแห้งไป5 วิ สุดท้ายไม่มีเงินสดครบหมื่นหมื่นไม่มี มีแต่ครึ่งเดียว เลยยื่นมัดจำให้ก่อน พร้อมแจกนามบัตรอย่างโปร เดี๋ยวอีกครึ่งไปส่งที่โรงแรมตอน3 ทุ่มเป๊ะๆครับน้อง น้องสาวอยากออกจากสถานการณ์แปลกๆ ไวๆ เลยรับไว้ ไม่คิดเลยว่าลิปใช้แล้วแท่งนี้จะกลายเป็นไอเทมเปลี่ยนชีวิตพี่ลุงไปตลอดกาล ที่แท้วันนี้พี่แกมาทำงานเป็นล่ามให้เศรษฐีต่างชาติที่โคตรรวย แต่งานนี้มันไม่ใช่แค่ล่ามอย่างเดียว เพราะภารกิจจริง ๆ คือ ขายคอนโดมือสองริมน้ำแต่ยังไม่ทันเริ่มพูดเลย โดนด่ายับ มึงก็แค่ล่าม ฟังอย่างเดียว ห้ามพูด เงียบสิครับ จะพูดก็กลัวโดนซัดเพิ่ม พี่ลุงเลยก้มหน้ารับกรรม กลืนน้ำลายเงียบๆ แต่แล้วโอกาสก็มาถึง เมื่อสาวไทยคนข้างเศรษฐีบอกว่า พี่คะ หนูลืมพกลิปอ่ะ ถ้าได้ลิปแท่งหนึ่งมา จะช่วยขายคอนโดให้ค่ะ โอ้โห เหมือนฟ้าส่งซิก พี่ลุงเลยวิ่งตาลีตะเหลือกไปซื้อลิปมือสองของน้องสาว มาด้วยราคาโหดๆ ได้ลิปมาในมือก็รีบกลับมารอเลิกงาน แต่ยังไม่ทันจะไป เศรษฐีก็รั้งไว้ งานยังไม่จบ จะรีบไปไหน ไปไปห้องนอนกัน อ้าวเฮ้ย พี่ลุงหน้าซีด เบ้าหนีบแน่น เตรียมเผ่นแล้ว แต่เศรษฐีก็รีบบอก จะให้เงิน3 เท่า แค่อยากดูรูปคอนโดเฉยๆ พี่ลุงเลยรีบโชว์รูป พร้อมโปรโมทเต็มสูบ แต่พอเศรษฐีเห็นกลับหัวเราะลั่น มึงคิดว่ากูไม่รู้หรอ ที่มึงจะขายอ่ะอยู่ข้างโรงเผาขยะ เหม็นสัสๆใครจะไปอยู่วะ โดนด่าเข้าเต็มหน้าแบบไม่ใส่น้ำหน้า พี่ลุงถึงกับสตัน เพิ่งรู้ว่าตัวเองโดนนายหน้าหัวหมอ หลอกแดกเงินหมดตัว แต่โชคยังไม่หมด เศรษฐีเลยโยนนามบัตรให้ บอกให้มางานวันเกิดอาทิตย์หน้า อาจมีเพื่อนโง่ๆของเขาสนใจคอนโดก็ได้ พี่ลุงเหมือนเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์กำลังจะรับนามบัตร ปุ๊บ โดนสั่งอีกดอก แต่วันนี้มึงต้องทำหน้าที่ล่ามให้ดี เพื่อเงินก้อนโต พี่แกเลยต้องนั่งแปลแบบหันหลังให้ อย่างกับรับพร แต่สิ่งที่ได้ยินคือ เสียงครางดังทะลุหูฟัง ภาษาที่ไม่มีในดิกชันนารี ล่ามจำเป็นอย่างพี่ลุงถึงกับแปลไป อ้วกไป จบงานแบบไม่มีชีวิตเหลืออยู่ เช้าวันถัดมาเพิ่งนึกได้ เฮ้ย ยังไม่ได้คืนลิป แต่น้องสาวกับกรุ๊ปทัวร์ก็เช็คเอาท์ไปแล้ว เหลือไว้แค่นามบัตรที่ด้านหลังเขียนว่า ขอบคุณนะ พี่ลุงโดนหาว่าเป็น 18 มงกุฎแต่ก็แค่ยิ้มแล้วส่ายหัวแบบคนที่ผ่านอะไรมาเยอะ และในที่สุด พี่ลุงก็ได้เข้าร่วมงานวันเกิดเศรษฐี เดินเข้าไปปุ๊บ ถึงกับตาโต เพราะเจอไอดอลนักธุรกิจไทยตัวจริง รีบวิ่งเข้าไปทัก แล้วเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าคือ เฮ้ยจำได้ นายนั่นเอง พี่แท้เมื่อสัปดาห์ก่อน พี่แกเคยไปงานสัมมนา แล้วเล่นเกมขายปากกา 10,000 บาท จนตอบได้โดนใจนักธุรกิจ แถมแกยังจำหน้าได้อีกต่างหาก เศรษฐีเจ้าภาพ เลยรีบพาพี่ลุงมาแนะนำเพื่อนเศรษฐีทั้งงาน พี่ลุงยังงงอยู่ทำไมกูแค่ล่าม แต่ดูเหมือนจะดังขนาดนี้ จนได้ยินเพื่อนเศรษฐีแซวว่า เมื่อวานนายยังโม้เลยว่าทั้งคืนทริปทริป พี่ลุงไม่พูดมาก เดินหน้าโหมดพ่อค้าคอนโดทันที แจกใบปลิวรัวๆ พูดขายยับเหมือนเปิดบูธงานแฟร์จนคนในงานเริ่มเบะปาก เศรษฐีต้องรีบเข้าไปเบรก พอเหอะ เดี๋ยวเพื่อนกูหนีหมด แต่แบบพี่แกยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เพราะตั๋วเครื่องบินเป็นหมื่นก็ซื้อไปแล้ว จะถอยตอนนี้ก็ไม่มีตังค์กลับบ้านแล้วจ้า เศรษฐีเลยเทไวน์ใส่แก้วมาให้หนึ่งดอก แล้วบอก มึงแดกหมดนี่ กูจะซื้อคอนโดสักห้องก็ได้ โอ้ย พี่จ๋า นี่กูมาขายห้องไม่ได้มาเร่ขอข้าวแดกนะเว้ย แต่อย่างว่าศักดิ์ศรีอะเนอะ แอนดี้เลยจัดไป ถ้าผมกระดกหมด คุณก็ต้องซื้อห้องหนึ่งนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะแดก 40 แก้ว คุณก็ต้องซื้อ 40 ห้อง โอเค เศรษฐีสายเปย์ก็ขำๆ เออ เล่นด้วยก็ได้ เพราะพี่แกตอนนี้รวยอย่างเดียว ขาดแค่ความบันเทิง แต่แอนดี้ดันจริงจัง แม่งเทเหล้าใส่แก้วทีเดียว 40 แก้วเต็ม จากนั้นก็ซัดเข้าไปหนึ่งแก้วแบบบ้วนปาก ปรากฏว่าแรงจริง คอแทบพัง เศรษฐีเห็นแล้วก็เริ่มแดกดัน เอ้า ห้องที่หนึ่งขายแล้ว ห้องที่สองตามมา ฝูงชาวบ้านผู้ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็กลูเข้ามาล้อมวงเชียร์กันมัน แต่พอแดกถึงแก้วที่ 20 ปุ๊บ พี่แอนดี้ล้มพับแผลหลา นอนหมดสติกลางวงเลยจ้า คนดูเริ่มห่วง กลัวจะได้ดูข่าว ชายขายห้องตายกลางวงเหล้า เศรษฐีก็เลยใจอ่อน เดินมาเขย่าเรียกเบาๆ แล้วแอนดี้ก็ลุกขึ้นมา พร้อมทำสิ่งที่ใครก็ไม่คิดว่าจะทำ หยิบไฟแช็กขึ้นมาจุดเหล้าในแก้วให้ไฟลุกพรึบ ทั้งห้องพุ่งตัวหนีกันกระจาย บางคนลื่นล้ม บางคนร้อพรมในนี้แม่งตั้งหลายล้านนะเว้ย อารมณ์เหมือนเผาบ้านตัวเองอะแค่ห้องนี้ของแต่ละอย่างก็แพงจนปาดเหงื่อ นี่ไม่ใช่แค่จุดไฟ แต่มึงจุดไฟใส่เงินล้าน พอแอนดี้ฟื้นขึ้นมาอีกวัน เห็นสภาพห้องแบบโดนถล่มด้วยพายุเพลิง ก็รีบโทรขอโทษเศรษฐีทันที แต่เซอร์ไพรส์มากจ้า พี่เศรษฐีไม่โกรธ แถมยังเอ็นดูบอก ฝากเอาชามข้าวหมาเงินล้านของกูไปส่งที่ศาลาอะไรนั่นด้วยนะ กูไปทำงานอยู่ แอนดี้เลยวิ่งไปส่งของ แล้วบังเอิญเจอไอเดียเปลี่ยนชีวิต ค่าไปรษณีย์ในจีนแค่ 5 บาท แต่ในไทยต้อง 50 บาท พี่แกสมองแล่นปุ๊บเลยอยากทำธุรกิจขนส่ง เอาใจพ่อค้าแม่ค้า ถูกกว่าแล้วเร็วกว่าใคร สมองลั่นแล้วมือก็เริ่มสั่น เงินลอยในอากาศเต็มไปหมด ระหว่างกำลังกลับจีน แอนดี้ดันโดนอัปเกรดตั๋วไปนั่ง Business Class ไปถึงก็เจอคุณลุงเศรษฐีคนดังอีกแล้วจ้า ลุงแกบอกว่าเห็นความบ้าบิ่นแล้วชอบ อยากให้มาทำงานด้วย แต่แอนดี้แม่งตอบโคตรเท่ ขอโทษครับ ผมไม่ทำงานให้ใครแล้ว ผมจะเป็นเจ้าของเอง จากนั้นก็เริ่ม present ไอเดีย low cost logistics ขายฝันให้เศรษฐีฟังว่าถ้าค่าส่งถูกพ่อค้าแม่ค้าก็ยิ้มหวาน ของขายดี คนซื้อเยอะรายได้ไหลมาเทมา เศรษฐีฟังแล้วตาลุกวาว รีบบอก เอาเลย กูซื้อคอนโด 40 ห้องที่มึงเสนอ ขอแลกกับไอเดียนี้ ขณะที่ความฝันถูกวาดไว้กลางอากาศ แอนดี้ก็ได้กลายเป็น CEO มือใหม่ แถมไม่นานหลังกลับบ้าน ลุงเศรษฐีก็ส่งของขวัญมาฉลองการร่วมมืออย่างเป็นทางการ แต่ชีวิตมันไม่ง่ายขนาดนั้น วันหนึ่ง ตอนแอนดี้กำลังต้อนรับตัวแทนบริษัทจีน ก็ต้องอึ้งเมื่อพบว่าเลขาฝ่ายการเงินของบริษัท ดันเป็นเสี่ยวยูสาวที่เคยขายลิปสติกให้เขานั่นเอง โลกแม่งกลมจริงๆ เธอกลับมาเป็นหัวหน้าทีมวิจัยโปรเจกต์นี้ซะงั้น แอนดี้ยิ้มกว้าง เฮ้จำกันได้ไหม เสี่ยวอยู่ยิ้มตอบจำได้สิ นี่แหละโชคดีในชีวิตฉัน คนดูจิ้นกันไปแล้วหนึ่งคู่